แต่หน้าไลฟ์สดบอกเปิดลิงก์ถ้าไลฟ์สดจริงลิงก์ที่เปิดเข้าไปน่ะพี่บิวตี้มันเป็นลิงก์ บูชาวัตถุมงคลผมกดเข้าไปจะชื่อว่าวัตถุมงคลดูเลขบัญชีมันจะเป็นบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปอันนั้นน่ะจริง แต่ถ้ากดเข้าไปแล้วมันเป็นเว็บพนันน่ะปลอมนะครับคิดแค่นี้ พระราม2ค่ะสมุทรปราการบางแสนค่ะชลบุรีเชิญแวะกินข้าวบ่อวินด้วยจ้า นะครับ ลงแล้วค่ะโอเคพี่ลุง อ่ะเดี๋ยวให้แคปออมสินก่อนเลยนะครับ โอเค ในกลุ่มก็คงเห็นกันแล้วแหละ แคปออมสินนะครับ 3,900 คน ก็เอาเป็นว่า19เนี้ย ใครว่างเดี๋ยวอาจารย์รันโปรแกรมให้นะครับ <coughs> ก็แน่ๆก็ไปศาลเจ้าแม่งูนั่นแหละอาจารย์อยากไปไหว้อยู่แล้วส่วนตัวนะครับจะมีลูกศิษย์มาไม่มาคืออาจารย์ก็ไปไหว้อยู่แล้ว นะแต่ว่า18 นาฬิกาเนี่ยอาจารย์จะเข้าไปงานนะครับ ส่วนบางแสนในวันที่20อาจารย์กินข้าวยังไม่ได้กินนะครับ บางแสนในวันที่20ขากลับก็น่าจะถึงช่วงเที่ยงบ่ายๆนะประมาณนั้น จะมาถ่ายรูปมาอะไรก็มานะครับ ก็ ไหนใครอยู่บางแสนแล้วใครอยู่พัทยานะครับก็คอมเมนต์ นะ คืออาจารย์ต้องจอดเป็นจุดที่แบบ เราหากันง่ายนะ บึงกาฬเดี๋ยวไปนะครับ <coughs> ส่วนกรุงเทพอ่ะครั้งก่อนอาจารย์นัดเจอ FC ที่เซ็นทรัลพระราม2นะครับชั้น4ป่ะ แถวศูนย์อาหาร นะครับส่วนพระราม2พระราม2คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ แล้วก็ไหนขอดูพัทยากับบางแสนหน่อย ออมสินแคปแล้วนะครับ แม่ก็ถามพัทยากับบางแสน สอดใส่เนาะบัตรที่นี่ <laughs> โอ้พัทยาเยอะมากเลย เนาะ พัทยาเริ่มไหลก็บางแสนอีกสมุทรปราการบางปูค่ะนะครับ ถ้าแถวสมุทรปราการก็อาจารย์จะไปแค่ เซ็นทรัลพระราม2แล้วก็ศาลเจ้าแม่งูจงอางนะครับตามนี้ นะ บางแสนมาแล้ว101สารคาม โอ้ยหลายหม่องพัทยานี่หลายก็บางแสนนะครับตอนนี้ ก็พัทยาเดี๋ยวเจอกันนะครับ บางแสนด้วยชลบุรีพัทยาบางแสนนะครับ ส่วนวันเวลาเดี๋ยวแจ้งอีกเถื่อหนึ่ง นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลข ชุดเต็มรัฐบาลกันต่อ อาจารย์เป็นคนกาฬสินธุ์ครับ อาจารย์ไม่ได้ไปหาดใหญ่นะครับเหนือก็ยังไม่ได้ไปนะช่วงนี้นะครับ แสนก่อนนะครับ นะงั้นก็ต้องไปบางแสนก่อนเพราะว่าเราขากลับนะเราออกมาจากกทม ก็จะลงบางแสนก่อนแล้วก็ ค่อยไปพัทยา นะเดี๋ยวอาจารย์จะหาข้อมูลนะครับเดี๋ยวหาลูกศิษย์ที่ชนว่าเขาจอดกันหม่องใดเดี๋ยวเขาต้องนัดสถานที่กันดีๆเราเจอกัน ใต้ทะเลแล้วกันนะครับทุกคนให้ทุกคนมุดน้ำดำน้ำไปหาอาจารย์ที่ก้นมหาสมุทรที่ก้นทะเลนะ เราเจอกันตรงนั้นนะครับ <laughs> หยอกหยอกนะ เขาจะเรียกว่ามึงเป็นบ้าบ่พากูไปพ่อยังใต้ทะเล หยอกเล่นนะครับใครจะเป็นบ้าอยู่ใต้ทะเลนะ ถึงบางแสนก่อนถ้ามาศาลเจ้าแม่งูบอกก่อนเด้อจ้า ศาลเจ้าแม่งูไปครับพี่อัมพรผมไปวันที่19ช่วงบ่ายนะเจอกัน ชุมพรคนเม่นหน่อยตินะครับบางพื้นที่ไม่ได้ไปนะครับก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนเม้นน้อยนะครับคืออาจารย์เข้ากรุงเทพ นะครับเข้ากรุงเทพก็จะไปพื้นที่แถวกทมนะครับ ตายเพราะได้เจอดอกไว้น้ำว่าเป็น <laughs> เอาแคปหรือยังเนี่ยครับ ใครจะมาไหว้ปู่ก็มาได้ที่ บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จอดบางแสนก่อนแล้วกันวันที่20นะครับแล้วก็ ค่อยไปพัทยา เก็ตไปกินข้าวแล้วก็กลับ ขึ้นโทเวมาลง10 โลถึงบางแสนแล้วจ้านะโอเคครับ คอยจีไปขี้เขาซ่องอีซี่พาดเขาอีกเด้ <laughs> อยากให้มาเนาะไว้โอกาสหน้านะครับ แถวมีนนี่แฟชั่นไหม อ่ะโอเคแคปแล้วเนาะต่อไปจะ อันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนะแค่อันนี้ตัดเม็ดเดียวมาให้ทุกคนคงเห็นกันแล้วนะชุดนี้ มากทมเมื่อใด18 19 20ครับ อยากให้อาจารย์ไปเจอแถวไหน ของกรุงเทพก็คอมเมนต์หน่อยนะพี่เป็นคนบ้านหลังเดียมนะจ้าอยากเจอจ้าโอ้พี่คนบ้านเฮาบ่ อันผมไปศาลเจ้าแม่งูน่ะ วันที่19พี่ช่วงบ่ายครับ มาไหว้ปู่พร้อมกัน มาเที่ยวญี่ปุ่นหน่อยอยู่แถวไหนครับญี่ปุ่น อาจารย์จะไปอยู่นะครับ ให้มันเศร้าหนาวกว่านี้ก่อนโมมัก มาหาใจบ้างนะคะ มีแต่คนรอปลื้มเลยค่ะอนะครับ <laughs> แมนจ่าแฟชั่นแถวมีนนะอาจารย์เคยไปแฟชั่นไอแลนด์นะครับตอนนั้นคนก็มารอไอแลนด์เนี่ยคนรอประมาณ เยอะนะ50-60วันนั้นแต่พระราม2เยอะสุด ก็ไอแลนด์อาจารย์ไปบ่อยก็น่าจะจอดได้นะครับ ลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์มาเลี้ยงกาแฟมาเลี้ยงข้าวเยอะเลย เลขปฏิทินออกงามงามมันตรงกันวะพี่พีทเลขปฏิทินตรงกันครับเลขที่ผมให้วะ โอเคนะชุดนี้ต่อไปก็จะเป็นเลขธูป แอดมินรันเลยนะครับ อันนี้ธูปนะ แต่อาจารย์ชอบ43นะ ใช่พี่ธวัชชัยผมไปกรุงเทพ18 19 20ครับพี่อยู่แถวไหนนะพี่ธวัชชัย แต่ว่าไปรอบนี้ผมไปแถว ศาลเจ้าแม่งูแถวสมุทรปราการ ไอแลนด์แฟชั่นไอแลนด์นะครับก็ ถ้าไปก็คงเป็นวันที่19เลย นะครับ จะไปรอที่ศาลเจ้าแม่งูนะครับโอเค แน่นอน19ช่วงบ่ายนี่เจอกันที่ศาลเจ้าแม่งูเลย29 29 200ค่ะ ไม่ เซอร์ไมตามเลขงวดนั้นด้วยเด้อ เพื่อปูแล้วให้ย้อนหลัง เพิ่งดูครั้งแรกปากคลองตลาดครับอ๋อเมกะบางนาครับเมกะบางนาเริ่มมีคอมเมนต์เยอะแล้วนะครับ อาจารย์ทองคำเจ้าว่าไปน้ำข่อยบ่กรุงเทพ ผมไปหาอาจารย์ได้ครับ เนี่ยของจริง ผมไม่รู้เลยนะว่าแต่ละที่มันอยู่ไกลกันไหมนะครับอาจารย์ต้องขออภัยด้วยศาลเจ้าแม่งูพระราม2ค่ะ นะครับโอเคใครอยาก ศาลเจ้าแม่งูขอเสียงศาลเจ้าแม่งูหน่อยนะครับ ศาลเจ้าแม่งู92อันเราซื้อ3ตัวครับ ธูปตรงกับเจ๊ฟองเบียร์เลยค่ะ เฮ้ยผมยังไม่ดูเลขเจ๊อะไรเลขเจ๊เลขอะไร อาจารย์มันถึงกี่โมงพี่ธวัชชัยเป็นช่วงวันที่19ผมจะไปศาลเจ้าแม่งูไปถึงก็คงช่วงบ่ายครับพี่ประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งในเพจเรื่อยๆเลย ผมอยู่มีนเพิ่งดูครั้งแรก ครับ อ๋อ อยู่มีนนี่อยู่มีนน้องแฟชั่นไอแลนด์นะครับ นิดเดียวครับไปได้ครับ นะครับพรุ่งนี้ครบรอบวันเกิด ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับใส่วันเกิดอยู่ที่ไหนก็ไปหาได้หมดค่ะ เนี่ย